น้องเพื่อนเพื่อนขามพันขามพันพันเปรี้ยวค่ะพันเปรี้ยว ทำยังไงล่ะ จะได้เห็นบวบ <laughs> ปกติคือเยอะค่ะทุกคนค่ะ แบบ ร่วงเต็มเลยค่ะทุกคนร่วงเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนก็ได้แค่มาสามต้นค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆขาเนาะ ยังไงแล้วก็ ซื้อมาต้นไม่กี่บาทค่ะแล้วก็สั่งทานนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆขา พันธุ์นี้เป็นสิ่งที่ปลูกยากเลยพันธุ์สีเหลืองไม่เหมือนพันธุ์ไม่เหมือน มาสามต้นค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆขาเนาะ ยังไงแล้วก็ ซื้อมาต้นไม่กี่บาทค่ะแล้วก็สั่งทานมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่า ลูกจะใหญ่ไหมจะได้น่ากินไหมคะทุกคนเนาะต้นกล้วยใหญ่มากเลย เสียดายที่น้องๆเพื่อนๆค่ะแต่เราอยากจะปรับพื้นดินก่อนนะคะปรับพื้นดินเนาะ ปรับพื้นดินเพื่อแบบเอาปุ๋ยมาใส่ให้แบบให้มากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่า ลูกจะใหญ่ไหมจะได้น่ากินไหมคะทุกคนเนาะต้นกล้วยใหญ่มากเลย เสียดายหมากไหมอันนี้ก็ ต้นมะไฟค่ะมะไฟนะคะทุกคนรอดต้นหนึ่งเนาะ เราปลูกไว้ประมาณสามต้นแต่ไม่รอดค่ะทุกคน น้องๆจ้าบัดนี้เพชรกับพามาบึงเนาะพามาบึงปักกะท่านพี่น้องจ้าอันนี้ปักกะท่านสามรสนะเพชรปลูกได้สามนี้เนาะมัน เขาก็จะเป็นลูกได้ประมาณ นี้ค่ะประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าจะ โตไหมคะทุกคนค่ะ คือรอดได้ต้นหนึ่งแต่โซนนี้เราว่าเราจะปลูกผลไม้หมดนะคะพี่คะทุกคนค่ะโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเอาไว้แค่นี้นะเจอกันใหม่จ้าดูปีกล้วยค่ะใหญ่มากเลยใครเคยเห็นปีกล้วยใหญ่ๆ ใหญ่ดูปีกล้วยค่ะใหญ่มากเลยใครเคยเห็นปีกล้วยใหญ่ๆ ใหญ่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ ว้ายยุง เริ่มเยอะมากเลยนู่น เห็นมะขามเราอันนี้มะขามพันธุ์เปรี้ยวนะคะพี่ๆน้องขึ้นค่ะทุกคนให้แบบ ให้ปรับพื้นดินเห็นไหมดินดินจะเป็นอย่างนี้ค่ะเนาะให้พี่ๆน้องๆดูดินเขาจะเป็นอย่างนี้ดินเขาจะต้องผีดูอย่างนี้เหรอทุกคน ว้าวไม่เห็นแล้วจะต้องผีดูเหรอทุกคนขาคงจะเห็นไหม ว้าวต้องผีดูจริงๆเลยค่ะทุกคนอันนั้นต้นมะกะโดอาบากะโดค่ะเกือบตายค่ะทุกคนแต่ไม่ตายเนาะเดี๋ยวมาแต่งให้ใหม่นะคะ อันนี้ต้นลำไยค่ะต้นลำไยเพชรก็ใส่ปุ๋ยให้อยู่นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใส่ปุ๋ยให้เห็นไหมคะทุกคนปกติคือเยอะค่ะทุกคนค่ะ แบบ ร่วงเต็มเลยค่ะทุกคนร่วงเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนก็ได้แค่ได้เก็บ ได้เก็บอะไร เก็บบวบค่ะเก็บบวบต่อนะคะค่ะทุกคนค่ะโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเอาไว้แค่นี้นะเจอกันใหม่จ้าเห็นหมากเขาไหมก็เยอะอยู่ค่ะดกอยู่ค่ะทุกคนก็พอได้กินค่ะเราไม่ได้ปลูกขายนะคะทุกคนเราปลูกแค่กินค่ะก็อยู่ประมาณมัสด้านะคะทุกคนมัสด้าน่าจะขายสามต้นร้อยหรือเปล่าคะทุกคน เราก็จะพาทุกคนไปดูต้นนู้นเนาะว่าจะเป็นมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่า ลูกจะใหญ่ไหมจะได้น่ากินไหมคะทุกคนเนาะต้นกล้วยใหญ่มากเลย เสียดายต้องผีดูอย่างนี้เหรอทุกคน ว้าวไม่เห็นแล้วจะต้องผีดูเหรอทุกคนขาคงจะเห็นไหม ว้าวต้องผีดูจริงๆนะดูปีกล้วยค่ะใหญ่มากเลยใครเคยเห็นปีกล้วยใหญ่ๆ ใหญ่ต้องผีดูอย่างนี้เหรอทุกคน ว้าวไม่เห็นแล้วจะต้องผีดูเหรอทุกคนขาคงจะเห็นไหม ว้าวต้องผีดูจริงๆได้เก็บ ได้เก็บอะไร เก็บบวบค่ะเก็บบวบต่อนะคะทางมัสด้านะคะทุกคนมัสด้าน่าจะขายสามต้นร้อยหรือเปล่าคะทุกคน เราก็จะพาทุกคนไปดูต้นนู้นเนาะว่าจะเป็นอะไรเลยค่ะทุกคนอันนั้นต้นมักกะโดอาบักกะโดค่ะเกือบตายค่ะทุกคนแต่ไม่ตายเนาะเดี๋ยวมาแต่งให้ใหม่นะคะ อันนี้ต้นลำไยค่ะต้นลำไยปกติคือเยอะค่ะทุกคนค่ะ แบบ ร่วงเต็มเลยค่ะทุกคนร่วงเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนก็ได้แค่มากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่า ลูกจะใหญ่ไหมจะได้น่ากินไหมคะทุกคนเนาะต้นกล้วยใหญ่มากเลย เสียดายนี้เนาะมันเขาก็จะเป็นลูกได้ประมาณ นี้ค่ะประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าจะ โตไหมคะทุกคนค่ะค่ะทุกคนค่ะโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเอาไว้แค่นี้นะเจอกันใหม่จ้าน้องเพื่อนๆขามพันขามพันพันเปรี้ยวค่ะพันเปรี้ยว ทำยังไงล่ะ จะได้เห็นบวบ <laughs> ใช่นะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ พันธุ์นี้เป็นสิ่งที่ปลูกยากเลยพันธุ์สีเหลืองไม่เหมือนพันธุ์ไม่เหมือน นี่คือ รถไถโดนค่ะทุกคนรถไถโดนนะคะทุกคนก็เลยต้องแต่งกิ่งให้ใหม่ก็อาจจะยังไม่เป็นลูกเนาะทุกคนค่ะได้เก็บ ได้เก็บอะไร เก็บบวบค่ะเก็บบวบต่อนะคะได้เก็บ ได้เก็บอะไร เก็บบวบค่ะเก็บบวบต่อนะคะนู่นค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็ เนาะ เดี๋ยวพาไปเก็บนะคะทุกคนพาไปเก็บอะไรพาดูอะไรประมาณสามต้นค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆขาเนาะ ยังไงเราก็ ซื้อมาต้นไม่กี่บาทค่ะเราก็สั่งทามาสามต้นค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆขาเนาะ ยังไงเราก็ ซื้อมาต้นไม่กี่บาทค่ะเราก็สั่งทางน้องเพื่อนๆขาพันขามพันพันเปรี้ยวค่ะพันเปรี้ยว ทำยังไงล่ะ จะได้เห็นบวบ <laughs> พี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ ว้ายยุง เริ่มเยอะมากเลยนู่น เห็นมะขามเราอันนี้มะขามพันธุ์เปรี้ยวนะคะ พี่ๆไปเก็บ ไปเก็บอะไร เก็บบวบค่ะ เก็บบวบต่อนะคะ ต้องผีดูอย่างนี้เหรอทุกคน ว้าวไม่เห็นแล้ว จะต้องผีดูเหรอทุกคนขาคงจะเห็นไหม ว้าวต้องผีดูจริงๆคือรอดได้ต้นหนึ่งแต่โซนนี้เราว่าเราจะปลูกผลไม้หมดนะคะพี่ไปเก็บ ไปเก็บอะไร เก็บบวบค่ะ เก็บบวบต่อนะคะ ต้องผีดูอย่างนี้เหรอทุกคน ว้าวไม่เห็นแล้ว จะต้องผีดูเหรอทุกคนขาคงจะเห็นไหม ว้าวต้องผีดูจริงๆเพชรก็ใส่ปุ๋ยให้อยู่นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใส่ปุ๋ยให้เห็นไหมคะทุกคนขึ้นค่ะทุกคนให้แบบอ่ะให้ปรับพื้นดินเห็นไหมดินดินจะเป็นอย่างนี้ค่ะเนาะให้พี่ๆน้องๆดูดินเขาจะเป็นอย่างนี้ดินเขาจะน้องเพื่อนๆขามพันขามพันพันเปรี้ยวค่ะพันเปรี้ยว ทำยังไงล่ะ จะได้เห็นบวบ <laughs> น้องๆจ้าบัดนี้เพชรกับพามาเบิงเนาะพามาเบิงปักกะท่านพี่น้องจ้าอันนี้ปักกะท่านสามรสนะเพชรปลูกได้สามน้องเพื่อนๆขามพันขามพันพันเปรี้ยวค่ะพันเปรี้ยว ทำยังไงล่ะ จะได้เห็นบวบ <laughs> นู่นค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็ เนาะ เดี๋ยวพาไปเก็บนะคะทุกคนพาไปเก็บอะไรพาดูอะไรไปนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ พันธุ์นี้เป็นสิ่งที่ปลูกยากเลยพันธุ์สีเหลืองไม่เหมือนพันธุ์ไม่เหมือน ทางมัสด้านะคะ ทุกคนมัสด้าน่าจะขายสามต้นร้อยหรือเปล่าคะทุกคน เราก็จะพาทุกคนไปดูต้นนู้นเนาะว่าจะเป็น ดูปีกล้วยค่ะ ใหญ่มากเลย ใครเคยเห็นปีกล้วยใหญ่ๆ ใหญ่ ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้อีกต้นค่ะทุกคนค่ะต้นนี้ก็คือเราต้องมาแต่งกิ่งให้ใหม่นะคะ ทุกคนก็น้องเพื่อนๆขามพันขามพันพันเปรี้ยวค่ะพันเปรี้ยว ทำยังไงล่ะ จะได้เห็นบวบ <laughs> มากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่า ลูกจะใหญ่ไหมจะได้น่ากินไหมคะทุกคนเนาะต้นกล้วยใหญ่มากเลย เสียดายน้องๆจ้าบัดนี้เพชรกับพามาเบิงเนาะพามาเบิงปักกะท่านพี่น้องจ้าอันนี้ปักกะท่านสามรสนะเพชรปลูกได้สามพี่น้องๆเพื่อนค่ะ แต่เราอยากจะปรับพื้นดินก่อนนะคะ ปรับพื้นดินเนาะ ปรับพื้นดินเพื่อแบบเอาปุ๋ยมาใส่ให้แบบให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ ว้ายยุงเริ่มเยอะมากเลยนู่น เห็นมะขามเราอันนี้มะขามพันธุ์เปรี้ยวนะคะพี่ๆนะได้ปีหนึ่งค่ะทุกคนค่ะสำหรับต้นนี้เพชรปลูกได้ปีหนึ่งนะคะสามรสนะสามสามรสก็มีอมเปรี้ยวนะคะพี่น้องค่ะได้เก็บ ได้เก็บอะไร เก็บบวบค่ะเก็บบวบต่อนะคะค่ะทุกคนค่ะโอเคนะคะพี่ๆน้องๆเอาไว้แค่นี้นะเจอกันใหม่จ้าพี่น้องๆเพื่อนค่ะแต่เราอยากจะปรับพื้นดินก่อนนะ